วันนี้ผมจะพามาดู Raptor ที่แต่งแล้วกับที่ยังไม่แต่ง ผมจะพามาดูว่ามันต่างกันยังไง ไปดูกันครับ
เรามาเริ่มกันที่ชุดแต่งตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นงานของ Open End นะครับ เซ็นเซอร์เดิม สี่ จุดยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวปากนกแก้วนี้ซื้อเพิ่มเติมนะครับ ราคาเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเกือบทุกชิ้นเลยนะครับ ยกเว้นไฟหน้านะครับ กันชนหน้าเป็นงานของ Open End เหมือนเดิมนะครับ ครับ ตัวนี้ลูกค้าติดวินด้วยนะครับ เอาไว้ลากนะครับ พร้อมกระจังหน้าตัว สาม ดี ครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราลองไปเปิดไฟดูครับ ในส่วนของด้านหน้านี้นะครับ รวมไฟรวมทุกอย่างนะครับ กระจังหน้ากันชนนะครับ ราคาตกอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะ
นี่เสียงปลายท่อนะครับ
ในส่วนของล้อนะครับ ตัวนี้แม็กและยางเป็นของ Fuel นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มไซส์มาเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ จากเดิมขอบ สิบแปด นะครับ
ชุดแต่งทั้งหมด คุณว่าเท่ไหมครับ หล่อไหมครับ ถ้าอยากหล่อแบบนี้ ทักหาเราครับ
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶.